โครงการเจดีพิทักษ์แอสสถานีตำรวจภูธรกระทุ่มแบน ตามที่พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิตติประภัสร์ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ประกาศนโยบายการแก้ไขปัญหายาเสพติดทุกมิติ ให้เป็นวาระเร่งด่วน โดยดำเนินการเชิงรุกเพื่อลดการแพร่ระบาดของยาเสพติดในพื้นที่อย่างจริงจัง ด้วยการแสวงหาความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ในการแก้ไขปัญหา ทั้งมิติด้านการป้องกัน การปราบปราม และการบำบัดรักษา โดยเฉพาะในพื้นที่ชุมชน สถานีตำรวจภูธรกระทุ่มแบน จึงได้มีการจัดทำโครงการ เจดีพิทักษ์แอสสถานีตำรวจภูธรกระทุ่มแบนขึ้น เพื่อสร้างระบบมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดยาเสพติด ภายในเขตพื้นที่รับผิดชอบของสถานีตำรวจภูธรกระทุ่มแบน สถานีตำรวจภูธรกระทุ่มแบน มีพื้นที่รับผิดชอบ สิบ ตำบล หนึ่งร้อยสิบสาม หมู่บ้านชุมชน โดยมีเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการประกอบไปด้วย สายตรวจรถยนต์ สายตรวจรถจักรยานยนต์ และสายตรวจตำบล เข้าทำหน้าที่ประจำหมู่บ้านชุมชน และชุดสนับสนุนประกอบไปด้วย ชุดปราบปรามยาเสพติด ชุดชุมชนและมวลชนสัมพันธ์ ชุดปฏิบัติการชุมชนยั่งยืน และชุดครูตำรวจแด พันตำรวจเอกเสรีธการจันด้วง ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรกระทุ่มแบน พันตำรวจโทอภิวิทย์แจ่มแจ้ง รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรกระทุ่มแบน ได้ประชุมชี้แจง มอบหมายเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปฏิบัติการประจำหมู่บ้าน และแนวทางการดำเนินการตามโครงการเจดีพิทักษ์แอสถานีตำรวจภูธรกระทุ่มแบน เพื่อสร้างความเข้าใจให้กับชุดปฏิบัติการ เพื่อเข้าดำเนินการให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์การดำเนินการของโครงการ หัวหน้าสถานี ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมประชาชนเดือนละไม่น้อยกว่า สี่ ครั้ง ชุดปฏิบัติการออกตรวจเยี่ยมชุมชนที่ได้รับมอบหมาย ไม่น้อยกว่าเดือนละ แปด ครั้ง เพื่อทำการรวบรวมข้อมูลข่าวสาร ข้อร้องเรียน ปัญหาความเดือดร้อนทุกประเภทมาวิเคราะห์ปัญหาชุมชน แล้วจัดลำดับการแก้ไขปัญหาอย่างจริงจัง ทั้งปัญหาอาชญากรรมทั่วไป และปัญหาด้านยาเสพติด กรณีปัญหาความเดือดร้อนที่ไม่ได้อยู่ในความรับผิดชอบของฝ่ายตำรวจ ให้จัดส่งข้อมูลไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบนั้นๆ อีกทั้ง มีการสุ่มตรวจสถานบริการ สถานประกอบการ โรงงานจำนวน สาม ครั้งต่อเดือน มีการปิดล้อมตรวจค้น ชุมชน หมู่บ้านที่มีปัญหาการแพร่ระบาดยาเสพติดจำนวน สาม ครั้งต่อเดือน ผลที่คาดว่าจะได้รับ เกิดกระบวนการมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดยาเสพติดของชุมชน หมู่บ้าน เกิดมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดยาเสพติดในรูปแบบต่างๆ อันเป็นไปตามบริบทของแต่ละคณะทำงานป้องกันการแพร่ระบาดยาเสพติดชุมชน หมู่บ้าน เพื่อขจัดปัญหายาเสพติดให้หมดสิ้นไป